ไปเดินที่ซอยเพชรบุรี 39 และเห็น location นะมันแบบอย่างที่บอกนะครับ มันพูดคุยกับเราอะเราก็เลยเกิดเป็นเรื่องสร้างภาพขึ้นมา แล้วก็เลยโทรไปหาพี่ต้อมยุทธเลิศบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะขอซื้อเรื่องนะ ขอซื้อชื่อพี่ต้อมบอกโอเคเขาให้มาได้ชื่อมาปั๊บเราก็ใครดีนะ ที่จะเป็น the lead นำก็ ไปติดต่อวี พอวีถามว่าเล่นกับใคร เราก็บอกว่าผมเล็งเจดไว้นะวีบอกว่าเออถ้าเป็นเจดวีสนใจนะ ผมก็เลยบอกเอ๊ะเจดเด็กใครนะอ๋อเจดนี่เด็ก Be On Cloud ก็เลยโทรไปหาพี่ปอนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน แล้วพี่ปอนก็เลยแบบว่าเออสนใจโปรเจกต์แล้วก็อยากจะแบบกลัวว่าเรา ซึ่งไม่แปลกนะครับ ถ้าพี่ปอนจะรู้สึกว่าเอ้ยผมจะเอาพี่เจดเนี่ยไปทำอะไรแบบไม่ดีไม่งามหรือเปล่าพี่ปอนเลยบอกว่างั้นผมขอร่วมดูแลด้วย ผมรู้สึกว่าโอ้โหเอาสิ Be On Cloud เขาจะชอบพูดกับคนไหนก็ได้ แต่เขาเลือกเราผมเลยรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะครับ ทั้งพี่ปอนทั้งวีทั้งเจดด้วยครับ
ที่จริงบุปผาราตรีมันเป็นเคยมีเป็นหนังที่ดังมา ก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำไมคิดว่าจะต้องกลับมาทำอีกอ่ะพี่
คือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชันนี้เนี่ย แทบจะเกี่ยวเนื่องกับเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยน้อยมากเป็นคนละจักรวาลกันเลย เพียงแต่ว่า location เนี่ยมันพูดคุยกับเราแล้ว location มันศักดิ์สิทธิ์มาก มันร้างอยู่ 20 กว่าปีนะครับ 20 กว่าปีนะ เรากำลังพูดถึงถนนเพชรบุรี 39 นะครับ จากปากซอยถึงท้ายซอยเนี่ย 300 เมตร กลางเมืองตึกแถวสองข้างทางเนี่ยร้างหมดทุกห้องนะครับ สุดซอยเป็นอพาร์ตเมนต์ออสการ์และทำไมเราจะไม่อยากสร้างเรื่องขึ้นในภายนั้นนะครับเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวมากๆอะครับ
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าเขาเรียกเดินไปแล้วเขาเรียกเรามันเป็นยังไงอ่ะพี่
ในหมายถึงว่า location เขาคุยกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวรู้สึกว่ามันผมไปกลางวันนะไปกลางวันนะเพชรบุรี 39 รู้สึกว่าเออทำไมมันเงียบมันหวีดหวิวมากเลยเสียงลมเสียงอะไรเงี้ย มันแบบเป็นช่องลมเรารู้สึกว่าเออผมไปนั่งตรงนั้นเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนเรื่องราวก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับ มันคุยกับผมจริงๆครับ location เหมือนที่พี่ปอนไปอ่ะ ภาพที่เราเห็นตรง backdrop อ่ะผมไม่เคยคิดภาพนั้นเลยนะ แต่คุณปอนเขาไปเงยหน้ามองอ่ะเราก็เลยแบบว่าเห็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเอามาเป็นฉากรู้สึกว่าเออเป็นมุมมองที่อีกมุมหนึ่งที่ผมไม่ได้มองครับ
ไม่ได้มีตัวตนจริง ๆ ใช่ไหมคะที่พูดคุย
โอ้โห อันเนี้ย คือผมอะไม่เคยเจอ แต่ผมอะกลัวเป็นคนกลัวผีแล้วผมก็พาหมอดูพาคนทรงไปด้วยอย่างที่เล่าอะครับเขาก็บอกเหตุผลอย่างที่บอกครับว่าถ้าที่ที่มันนิ่งๆเงียบๆมืดๆอะเราไม่มีที่อยู่อะเราผ่านไปผ่านมา เราจะไม่ไปอยู่เหรอ
อ่ะมาทางฝั่งพี่ปอนหน่อยพี่ปอนเห็นอะไรฮะถึงมาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
ผมว่าไม่ใช่แค่ผมผมว่าทุกคนที่เคย ถ้าในวัยไม่ไกลผมกันมากหรือแม้กระทั่งน้องๆรุ่นใหม่หลายคนจะรู้จักบุปผาราตรีนะครับแล้วคือระหว่างช่วงที่ผ่านมาก็มีภาพยนตร์ติดต่อมาหลายเรื่องกับอยากให้เจษเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยเราก็คุยกันเยอะ ว่าอยากจะ ไปเล่นเรื่องอะไรแล้วก็คุยกันในค่ายด้วยอะไรเงี้ยครับก็เกิดว่าเอ้ยบุปผาราตรีเจษก็คุยกับเฮ้ยบุปผาราตรีน่าจะเป็นสิ่งที่คนอยากเล่นแต่คราวนี้มันก็เอ๊ะมันจะยังไงต่อนะอะไรเงี้ยก็เข้าไปคุยกับพี่พิงแล้วคุยกันเยอะเรื่องบทเรื่องอะไรแบบหลายรอบอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่า แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ร่วมลงทุนไปซะเลยมันจะได้แบบว่า ใช้ความแบบเราผสมเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่คุยกันแล้วทุกอย่างที่เห็นมันก็เร็วมากครับมันเหมือน มันเป็น sense อย่างหนึ่งด้วยเพราะอย่างที่บอกมันมีหลายๆอย่างประกอบกันถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องความเฮี้ยนความหลอนเนาะพูดถึงว่า setting ที่มีของออสการ์อพาร์ตเมนต์และซอยนั้นอ่ะมันเหมือนสตูดิโอที่ไม่มีใครทำขึ้นมาได้อีกแล้ว ต่อให้เซตยังไงก็ไม่เหมือนแล้วผมก็ไปที่นั่นจริงๆ ไปจนรู้สึกว่าทำเถอะเพราะไม่รู้ว่า setting แบบนี้จะอยู่อีกนานเท่าไหร่เหมือนที่บอกว่า setting พูดกับเราอาจจะไม่ได้ยินเป็นเสียงแต่มันมีความรู้สึกว่า อยากมีภาพยนตร์ที่ถ่ายตรงนี้แล้วแน่นอน แม้กระทั่งตัวละครในนั้นหรือพวกเราเองเราก็ยังคิดถึงบุปผาราตรีอยู่แต่เพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเราคงไม่ได้ไปแบบเอาเวอร์ชันนั้นมาทำอีกรอบหนึ่งไม่ใช่
ทำไมพี่บอลไว้ใจพี่พิงอ่ะมันก็โปรเจกต์ก่อนหน้านี้ของพี่พิงก็ไม่ได้ success สักเท่าไหร่กับเรื่องที่ออกมาก่อนหน้านี้
ผม โอ้คือจริงๆเราคุยกันก่อนอยู่แล้วครับคุยกันก่อนอยู่แล้วผมว่าต้องเข้าใจก่อนว่าพี่พิงเขาก็ผ่านโลกมาเยอะก็ ผ่านโลกมาเยอะมันก็มีทั้งความเจ็บปวดแล้วก็ความ อ้างว้างบางอย่างคือวงการมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพอคุยกับเขาผมก็เห็นเหมือนเวลาผมเจอเจดสมัยก่อนเจอไมค์เจอโปหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคนนี้เขามีของนะถ้าเกิดสมมติเรามีสภาพกำลังอะไรที่ support เขาได้และให้เขารู้สึกมั่นใจอ่ะผมเชื่อว่าเขาจะทำสิ่งที่อัศจรรย์ขึ้นมาได้เหมือนผมชอบโคตรรักเองเลยของเขามากอะไรเงี้ยอย่างเพลงที่เขาร้องเมื่อกี้อย่างเงี้ยทุกวันนี้มันยังอยู่ในใจเราเลยผมรู้สึกว่า เราทำให้เขาสบายใจทำให้เขามั่นใจจะเป็น backup ที่ดีของเขาและให้เขาลุยและเอาตัวตนจริงๆของเขาออกมาสู้อีกทีผมรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ย เหมาะกับเขาที่สุดแล้วแล้วมันก็เหมาะกับ Be On Cloud เหมือนกันมันมีความ หลอนๆมันมี ความใหม่ๆคนเก่าๆมี ความแสบๆคันๆของตลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นทางเราก็อย่างที่เล่าว่าในค่ายอ่ะทุกคนตื่นเต้นจริงๆกับบุปผาราตรี
แต่ Be On Cloud เองไม่เคยทำโปรเจกต์ลักษณะนี้มาก่อนปกติจะอยู่กับวายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันคือมันคนละด้านเลย
ผมว่าเราพยายามเป็นค่ายที่ผลิตคอนเทนต์ที่ดีอะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนหรือคอนเทนต์รูปแบบไหนเราพยายามผลิตให้ดีสิ่งที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยผมไม่เคยคิดจะทำหนังผีเพราะผมกลัว
เรามีความมั่นใจยังไง
ผมก็กลัวผีมากนะครับเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ไม่กลัวแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเหมือน มัน meant to be มันมีเหตุให้ต้องทำแล้วอะเราก็ต้องกระโดดให้เต็มที่เลย ก็เกิดเหตุก็วีไป น้องวีวิโอเลตก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยเพราะเราเจอกันเราก็ประทับใจเขาประทับใจการแสดงเขาแล้วก็พอเจอทีมงานทั้งหมดมันก็ตอบโจทย์กันหมดนะครับ
อยากให้พี่ช่วยเล่าพิธีเมื่อเช้าหน่อยค่ะภาพสุดค่ะแบบ
จริงๆอันนี้ต้องแบบว่า ผมมาเป็นคนเสนอ ตอนแรกก็กลัวกันแหละ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้มันจะ work ไหมอะไรเงี้ย แต่ผมมาไปคุยกับเพื่อนผมที่เป็นผู้ผลิตหนังผีที่อินโดอะไรเงี้ยเขาก็ success มาก ผมถามเขาแหละว่า กลัวไหมทำยังไงเขาก็พูดเหมือนกับว่า ก็คุยกันเลยก็ตกลงกันแบบให้มาช่วยเล่นช่วยสนับสนุน ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราอาจจะ สมมติเราไปที่ไหนที่หนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะมีผมว่าทุกที่มีพลังงานอยู่ เราก็พูดคุยกับเขาเอาขนมให้เขาหน่อย แล้วก็บอกว่าโอเคฝากหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยเราก็บวกกับ วัฒนธรรมของในไทยมันก็มีเหมือนกัน เราก็เลยเอามาผสมกัน
การเปิดทางไงครับเปิดทางให้
เปิดทางให้บอกกล่าวอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ใช่ผมก็ไม่อยากให้มีปัญหาไม่ว่าจะกับใครในเรื่อง ผมอยากให้รู้สึกว่าถ้าเราคุยกันดีๆเนี่ยกลายเป็นทุกคนมาช่วยกันหรือว่าทุกพลังงานมาช่วยกัน มันน่าจะเป็นเรื่องดีๆอะเพราะเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ผีอยู่ แค่นั้นเองเราก็ควรจะแบบ เคารพเขานิดนึง
มันมีสัมผัสที่หกบ้างไหม
โอ้เดี๋ยววีเขากลัวอีก เดี๋ยววีกลัวมากแล้วอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าแบบ ก็ที่เล่าทั้งหมดบนเวทีอะไรไม่ใช่เรื่องโกหกอะครับแต่เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้เนาะแต่ผมก็ไปทำบุญแล้ว ก็รู้สึกว่าทุกที่มีพลังงานแต่ที่เนี่ยมีพลังงานแบบพิเศษ
อืม
แล้วระหว่างถ่ายยังต้องทำพิธีอะไรต่างๆอยู่ไหมคะนอกจากเนี่ยวันนี้แล้วเมื่อเช้า
ก็ มีครับมี ก็พยายามจะ เคารพสถานที่และสิ่งที่อยู่ตรงนั้นให้มากที่สุด
แล้วเราไม่ต้องการความเฮี้ยนหรือว่าพลังจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นมาใส่ในฉากใช่ไหมคะ
ผมต้องการการสนับสนุนแต่ไม่ต้องการความเฮี้ยนกับเรา
อ่
อ่า
ต้องการให้ทำให้หนังมันดูเฮี้ยน
า อ่าเดี๋ยวเราจัดการเอง
เดี๋ยวช่วยกัน ช่วยกันได้แต่ว่า ก็ <laughs> เอาเป็นว่า ผมเชื่อว่าทุกอย่างก็ประกอบกันนะแต่ว่าเราขอพรหรือว่าเราบอกกล่าวก็เรื่องเดียวกัน ถ้าเราคุยกันดีๆ ทุกอย่างน่าถูกสนับสนุนได้ดี เหมือนที่พี่สื่อมวลชนก็เช่นกัน
โปรเจกต์นี้นอกจากฉายที่เมืองไทยแล้วมีวางแผนจะไปฉายที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คาดหวังครับ คาดหวังว่า หลาย ๆ คนจะได้ดูหนังผีที่หลอนๆแบบไทย แล้วก็มีความสนุกกวนๆแบบไทย แล้วก็อยากให้คนทั้งโลกได้สัมผัส เราก็ คือพอ Be On Cloud มีฐานตรงนี้อยู่บ้าง มันก็น่าจะพอพากันไปได้ แล้วบวกกับ ความมั่นใจของทั้งทีมงานและนักแสดงผมว่าน่าจะพากันไปถึงจุดนั้นได้
พี่พีกดดันไหมอะเขาให้ใจเราขนาดนี้ในการทำงาน
กดดันมากกดดันมาก เพราะว่าอย่างที่หลาย ๆ ท่านก็ทราบอยู่นะครับ ผมเพิ่งถูกตัดสินว่าแพ้มานะครับรายได้ของภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงตามเป้า ซึ่งในกรณีของผู้ลง
เอ
พระเอก ขอเสียงปรบมือกับพระเอกของผมด้วยครับ
โอเคโอเคจ้า
นะครับ อย่างที่บอกนะครับคือ ผู้ลงทุนอ่ะเขาก็เห็นผลแล้วผมเนี่ยยังแผลสดอยู่อ่ะแล้วเขาก็ยังจัดงานใหญ่โตขนาดนี้ถามว่าผมกดดันไหมอ่ะไม่กดดันก็เกินไปแล้วมันกดดันครับแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกดดันสิมันยิ่งเป็นโอกาสที่เราจะแบบว่าดีดตัวเองขึ้นมายิ่งแบบ
อ่า
มันแบบ ยิ่งถูกกดให้ต่ำเท่าไหร่มันจะบุ้มขึ้นมามากเท่านั้นนะครับต้องขอบคุณ Be On Cloud มากๆที่แบบว่า ให้โอกาสครับ
แล้วพี่สองคน
แล้วเบีย
blend กันยังไงคะเหมือนมันเหมือน feel รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อะไรเงี้ยพอมาต้องมาผสานกันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันมันต้อง
เออเบียค่ะ กับใหม่เออ มุมมอง
คำถามนี้ดีมากครับเพราะว่าลองคุยกันก่อนแล้วก็คุยรู้เรื่อง
ปรับเลย
คือผมว่าพี่พิงอาจจะอายุ58แต่ในใจเขาเด็กมากแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาผมว่าความมั่นใจเขามันหายไปเยอะเลยอ่ะด้วยเวลาด้วยสถานการณ์ของวงการบันเทิงที่มันยากด้วยอย่างเงี้ยทำให้เขาฝ่อใจเขาฝ่อหน่อย ผมแค่รู้สึกว่าเรามาเติมเต็มเขามีของอยู่แล้วมันไม่ได้แปลว่าแบบเฮ้ยพี่ผมมาเปลี่ยนพี่ไม่หรอกผมแค่ให้ตัวเขามั่นใจมากๆขึ้นแล้วก็เฮ้ยไม่ต้องห่วงเรา back up ให้ทุกอย่าง
อย่างการเติมเต็มหมายถึงการปรับบทไหมคะ
แล้วพี่พิงอะ
ปรับครับ
ปรับด้วยแต่ที่เขียนมาแล้วก็มีบอกว่าปรับจนกว่ามันจะฉายนี่คือมันเป็นกระบวนการในการเติมเต็มแล้วก็ปรับตัวกันไหมครับ
ครับ อ่ะให้พี่พูดก่อน
หมายถึงในแง่ของบทใช่ไหมครับอย่างเช่นบทเนี่ยผมมีจุดอ่อนยังไงเนี่ยพี่ปอนก็จะเรียกประชุมทั้งตัวพี่ปอนเองตัวนักแสดงเองเนี่ยเขามาให้ความเห็นเกี่ยวกับความต้องการของตัวละครผมรู้สึกว่ามันเป็นบางมุมที่เราไม่รับรู้จริงๆเราไม่เห็นจริงๆอย่างเช่นผมเป็นผู้ชายเนี่ยเขียนยังไงให้เห็นมุมของผู้หญิงวีเขาบอกว่าฉันคิดอย่างนี้นะเราก็รู้สึกว่าจริงเว้ยหรือแม้แต่ตัวของพี่ปอนเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ผมว่ามันขาดหรือเปล่าพี่ของพี่มันอาจจะเก่าไปนะลองดูคนของ Be On Cloud ไหมว่ามันเป็นอย่างนี้นะเรารู้สึกว่ามัน work จริงๆครับ
เราก็เปิดรับนะคะไม่มีการ
โอ้เขาเปิดรับแบบเผด็จการครับ คือค่อนข้างจะแบบว่าเฮี้ยบแต่บางอย่างนะครับบางองค์กรเนี่ยผมว่าเราประชาธิปไตยเต็มที่ไม่ได้มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ยคนบางคนต้องเด็ดขาดในบางสิ่งมันถึงจะพาเรือบางลำเนี่ยแล่นไปสู่จุดมุ่งหมายได้ครับ
ด้วยที่ signature ของ Be On Cloud คือวายในบทหรือว่าในเรื่องจะมีความมีฉากจิ้นฉากฟินของวายไหมคะหรือว่าไม่มีเลยอันนี้คือแบบเป็น
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีอันนี้จะเป็นหนังที่ดี
นี่คือเป็นทางใหม่ของพี่ Be On Cloud เหมือนกัน
เป็นทางที่ผมว่าเป็นทางเดิมตรงที่ว่าเราพยายามผลิตคอนเทนต์ที่ดีซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่ดีอะครับเพราะฉะนั้นมันคือทางเดียวกันไม่ได้เกี่ยวว่าจะมีวายไม่วายอะไรเงี้ยผมว่าสนุกก็คือสนุกน่าดูคือน่าดูตอนนี้เราพยายามทำสิ่งนั้นอยู่ ก็พูดถึงเรื่องบทอย่างเงี้ยมัน ผมเชื่อว่าการทำบทถ้าเราเปิดกว้างแล้วเราพูดคุยกันอ่ะมันจะได้บทที่เข้าถึงคนเพราะว่าเราเอามนุษย์กับมนุษย์มาคุยกันแล้วก็จูนเนาะอย่างที่บอกว่าบุปผา ต่อให้ทำเหมือนเดิมเลยเหมือนภาคแรกเลยก็ได้ คนก็ไม่ได้ชอบแล้วเหมือนมันจุดพลุไปแล้วอะครับจุดพลุแบบเดิมไม่มีใครชอบหรอกแต่ณวันนี้เราแค่ชอบเซนส์นั้นชอบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราเอามาทำในรูปแบบใหม่ก็เลยคุยกับพี่พิงซึ่ง พอเขาเปิดปุ๊บอะมันก็เลยตอนนี้สนุกมากคือปรับบททุกวันตอนนี้มันไม่เครียดหรอกครับเพียงแต่ว่าแน่นอนเขากดดันตัวเองแต่ผมว่าทุกคนพร้อมจะพากันไปอะก็เมื่อกี้บนเวทีอะเราคุยว่าอยากพูดอะไรก็พูดก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
อืม
ก็ไปอย่างที่เห็นผมรู้สึกว่าบทที่ดีเดี๋ยวมันจะไหลออกมาตามธรรมชาติเองถ้าเราเปิดใจ
ใช้เวลาคิดนานที่จะยอมให้เจดมาเล่นเพราะว่าทุกวันทำเจดกับไบเบิลมากลายเป็นแบบว่าเออคู่จิ้นที่มันนี่มากแล้วตอนนี้เหมือนโดนจับแยกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมว่า ผมว่าผมไม่ได้คิดเรื่องการจับแยกไม่แยกจริงๆในค่ายผมอะผมสามารถใครไปเล่นกับใครก็ได้ถ้าบทเหมาะสมอะไรเงี้ยผมว่าเขาเป็นนักแสดง เรื่องการจินตนาการเป็นฐานะ ของแฟนๆที่ชอบทำแต่ว่าในชีวิตจริงคือเขาเป็นนักแสดงเราอยากให้เขาอยู่ในบทที่ดี production ที่ดีเล่นกับใครก็ได้โดยเฉพาะถ้าเรานี่มีส่วนทำเรายิ่ง happy ใหญ่เลยแค่นั้นเองครับ ก็ เขาก็เล่นเรื่องอื่นด้วยผมว่าเดี๋ยวไมโปก็เล่นกับคนอื่นด้วยหรือแม้กระทั่งน้องๆในค่ายคือผมไม่ได้ fix ว่าต้องอยู่เป็นคู่คู่คู่ตลอดไปเราไม่ใช่สายนี้แต่แรก
ก็คือไม่ ได้อิงว่าต้องเอาใจแฟนคลับอะไรอย่างนี้ต้องจับต้องแบบ
ผมว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเอาใจแฟนคลับ แต่ว่าตอนนี้เราอยากให้คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับหรือว่าไม่ได้รู้จักน้องๆเขาไม่เคยตามผลงานได้มาดูว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีอะครับไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเรามาขายคู่ขายจิ้นผมว่าค่ายเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วยังอยู่มาถึงวันนี้ได้ก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันนะ
เออก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ
<laughs> ครับ
คาดหวังหรือกดดันให้รายได้ไหมพี่พลอย
ก็ต้องอยากให้มันไปได้ดีในมุมของผมเพราะผมยังอยากทำต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมาบอกว่าผมเป็นแบบ คนมีทุนเยอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไม่มีใครอยากทำแล้วเสียหรอกครับเพียงแต่ว่าถ้ามันได้ผลตอบรับที่ดีผลงานดีๆที่เราตั้งใจมันก็จะมีสิทธิ์ไปต่อทีมงานที่เราอยากทำงานด้วยเขาก็มีกำลังใจโดยเฉพาะแน่นอนตอนนี้อยากให้ส่งกำลังใจมากที่สุดคือคนนี้
มาทางนักแสดงว่าง
ครับผม
เจกับวี
ครับ
เป็นไงฮะ
กลัวไหมคะ
กลัวไหมฮะการคนกลัวผีมาเล่นหนังผี
กลัวมากค่ะเวลาเขาเล่าเรื่องหนูก็จะทำหนูแบบลอยๆไปค่ะไม่ฟังมาก
เออ
ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นแล้วกันครับแต่คือผมเป็นคนไม่ค่อยแบบจินตนาการไปไกลอะไรเงี้ยคือพอเริ่มคิดปุ๊บก็เราก็ตัด อะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีมันก็น่าจะไม่เขาน่าจะไม่ทำร้ายเราครับ
ได้มีถามผู้กำกับไหมคะว่าทำไมต้องเลือกเป็นเราในการแสดงนำครั้งนี้
เออ
มีถามอยู่ครับคือใน character พี่พิงก็มองว่าเราอาจจะเหมาะกับ character วิทย์ด้วยแล้วก็ คือจริงบท มันก็ปรับไปเยอะจากบุปผาที่ผ่านๆมาครับสำหรับผมที่อ่านบทผมรู้สึกว่า มันแทบจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีการ อ้างอิงมันมีการคล้ายคลึงนิดหน่อยเราก็เลยใช้ชื่อบุปผาราตรีแต่ว่าจริงๆแล้วบท character ต่างๆมันก็ สำหรับผมมันก็ท้าทายครับแล้วก็พี่พิงก็ให้โอกาส ก็ดีใจจริงๆพี่พิงติดต่อมาก่อนที่พี่ปอนจะ มาเสิร์ฟใช่
มั่นใจยังไงเจกับตัดสินใจคิดนานอยู่นานว่าตัดสินใจรับเรื่องนี้
ก็อย่างหนึ่งก็ชื่อเรื่องก็คือบุปผาราตรีอีกอย่างหนึ่งคือพี่พิงครับคืออย่างที่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆ ที่ผ่านมาที่บอกว่าแบบพี่พิง ล้มไม่ประสบความสำเร็จผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาแล้วก็มันปัจจัยมันเยอะมากกับการที่หนังเรื่องนึงมันจะออกมาแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่แบบ ทุกคนยังพูดถึงโคตรรักเองเลยอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เขียนถึงคนบนฟ้ายังมีคนร้องและมีคนฟังและร้องไห้อยู่ผมว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นพี่พิงเป็นคนเก่งมากครับสำหรับผมแล้วก็ผมดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่พิงครับ
พี่เองอะครับเป็นไง
ก็จริงๆก็ พี่พิงพยายามติดต่อมาหลายหลายหลายลู่ทางพอสมควร หากันไม่เจอนิดนึงอยู่แป๊บนึงแต่สุดท้ายอ่ะคือพอได้คุยกันปุ๊บพี่พิงก็ นั่ง pitch เล่าเรื่องให้ฟังแล้ววีรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมาก แล้วก็วันนั้นกลับไปก็ไปคุยกับก้าวแล้วก็ก้าวเป็นคนเชียร์ ได้เล่นใช่ค่ะซึ่งตอนนี้แสนสนั่นยังอยู่ในโรงนะคะ ยังไม่นับว่าแพ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปดูกันก่อนได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่านั่นแหละกลับมาที่เรื่อง บุปผาราตรีมารีรัตติกาลนะคะ ก็คือจริงๆ คือก้าวคือชื่นชมพี่พิงมากแล้วก็เล่าให้เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เลยไปดูว่าพี่พิงเคยกำกับเรื่องอะไรมา แล้วก็เป็นเรื่องที่เราชอบหลายเรื่องจริงๆเป็นเรื่องที่แบบมีหลากหลายโทนให้เราแบบรู้สึกประทับใจ แล้วเราก็บวกกับพอเราได้เจอพี่พิงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อมั่น ก็เลยตอบตกลงค่ะแล้วพอยิ่งได้อ่านบทก็เลยมั่นใจมากว่าทุกคนน่าจะ enjoy สิ่งนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นบทที่ท้าทายสำหรับวีสำหรับนักแสดงนะ แต่มันก็จะเป็นบทที่สร้างความสนุกและหลอนไปพร้อมๆกันได้ให้กับทุกคนแน่นอน
ครับ
ยายยาย
ยาย
ยายครับ
ยายหน่อยยายหน่อย
ค่ะ
ยายหน่อยยายมายังไงคะเวอร์ชันนี้
ก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะร้านเหล้าจริงๆ ไม่ตอบแต่ว่าคือพี่พิงอ่ะแกติดต่อมาให้เล่นเรื่องของก้าวเนี่ย แต่ว่าก็เล่นฉากเดียวนะ แต่ก็แต่แล้วคุยกันก็จะมันถูกคอแต่แกก็โทรมาชวนบอกว่าเนี่ยมีโปรเจกต์นี้อยากจะให้เล่นเอาจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะคนนี้ อีกสองส่วนก็เพราะสองคนนี้
ที่บอกว่ายังไม่ได้อ่านบทนี้จริงไหมคะ แต่ว่าเชื่อใจใช่ไหมคะ
เชื่อใจเชื่อใจแบบกระเจดเคยเล่นด้วยกันมาแล้วกับวีเนี่ยเจอมาแต่ไหนแต่ไรหนูยังไม่เคยทำงานด้วยกันจริงจัง แต่ทีฝั่งนู้นแล้วก็ติดตามเขามานานอย่างนี้เป็นต้น
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างสาม
ไม่เป็นไรสารแหน่
เชิญครับเชิญสารแหน่
เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
ทีม support สามคนนี้ยังไงฮะ กับเรื่องนี้แต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไง
ทำงานให้มันคุ้มค่าเงินหน่อยสิ เอาให้ทีมงานเตรียมติดต่ออาไทยเลย ตอบไม่ดีติดต่ออาไทยมาเล่นแทนเลยมา
ก็ พ่อผมรอกินหมูกระทะอยู่ครับ ครับผมก็ พี่พิงเขาให้การไว้ใจครับในการที่เข้ามาเล่น และแกก็เชื่อในตัวเราบางอย่าง ก็เรื่องนี้ก็ จะทำเต็มที่เหมือนเช่นเคยครับกับการที่พี่เขาไว้ใจ แล้วก็พอรู้ว่ามีนักแสดงแล้วก็ ชื่อเรื่องบุปผาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ผมว่ามันสนุกแน่และที่สำคัญเลยครับ ผมกลัวผีครับ
ดู ขอให้เขามาแก้ตัวแทนลูกพี่เขานะครับอ่ะมา
ก็อยากรบกวนฝากหนังเรื่องนี้ครับ เพราะว่าผู้กำกับเนี่ย พี่พิงเนี่ยแกเป็นคนที่ อันนี้ผมกล้าการันตีเลยว่า แกสามารถ สร้างสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ให้มันเป็นไปได้ครับ ด้วยความที่ แกเนี่ยเป็นคนที่มีแบบ ถึงแกจะรุ่นใหญ่แล้วอะแต่นิสัยแกน่ารักมาก แก ขอบคุณนักแสดงทุกคนทุกเทค แกส่งแต่แบบพลังบวกในวันที่แบบไปถ่ายหนังแกเฮ้ยน้องตาเล่นดีมากน้องคนนี้เล่นดีคือด้วยความน่ารักของแกมันเลยทำให้นักแสดงอ่ะ เหนื่อยแค่ไหนหรืออะไรที่มันยากอ่ะเราก็อยากจะร่วมหัวจมท้ายกับพี่พิงให้มันสำเร็จให้ได้ก็เลยคิดว่าแบบ ผมว่าหนังเรื่องเนี้ย แม้มันจะถ่ายกันบน บ้านร้างที่มีผีกลัวถ่ายกันไปกลัวผีกันไปเว
อาจจะมี
ลาจะกลับเรียกเป็นชื่อนะอย่าเรียกเอ้ยทุกคนขึ้นรถ
อ่าได้ไม่ได้
มียางแบน
อันนี้คือเตรียม
ไม่ได้
ขับไม่ออกแน่นอน
ไปแล้วใช่ไหมอันนี้คือเตรียมไป
ซึ่ง
เก็บมาแล้ว
แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ครับซึ่ง เชื่อว่า พี่พิงอ่ะความน่ารักความตั้งใจความรักหนังของแกจะเนรมิตให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีครับรบกวนฝากด้วยครับ คนต่อไปครับที่สตาร์บัคครับ
ครับผมก็ก่อนที่ ผมจะตัดสินใจเล่นเรื่องนี้นะครับผมก็ได้อ่านบทดูก่อนครับแล้วก็ได้อ่านบทอยู่2 วันครับ วันหนึ่งครึ่งเล่มและอีกวันหนึ่งอีกครึ่งเล่มครับ แล้วก็ ดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจดีอย่างแรกก็คือเรื่องบุปผาราตรีก็เป็นหนังที่ผมชอบมาตั้งนานแล้วครับก็ได้ดูตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะครับผมแล้วก็ผมก็เคยทำงานกับพี่พิงฮะรู้สึกว่า
มึงอะเขาให้มาขายหนังไม่ได้มาให้มานั่งธรรมะนั่งสวดธรรมะ
ทำงานกับพี่พิงแล้วมีความสุข
โอเค
มันรู้สึกว่ามันมีความสุขมันแบบว่าสบายใจเราสามารถแบบเต็มที่กับงานที่เราจะสามารถทำได้ จะเหนื่อยจะจาก 2 ทุ่มจนถึง6 โมงผมว่ามันก็ธรรมดา
อ่า
ขอให้การทำงานมันมีความสุขอ่ะมันก็โอเคแล้วแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจที่จะได้เล่นหนังเรื่องนี้นะครับที่เล่นหนังเรื่องนี้
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ให้เจดมาช่วยหน่อยวะเจด
ครับพี่
ปิดดีๆปิดอ่ะช่วยถามสวยๆหน่อยเอามา
อ๋อครับ
อ่า
อ่ะ
เรียวเลย
ฝากหนัง
ฝาก
อาจจะได้เริ่มถ่ายเมื่อไหร่ยังไงอะพี่พิงจะเริ่มกัน
เริ่มถ่ายเมื่อไหร่จะเข้าเมื่อไหร่
ครับผม
เมื่อไหร่จะเริ่มโปรเจกต์นี้
อะไรนะ
เราเริ่มถ่ายคิวแรกวันที่ 24 มกราคมนี้ครับ
อ่าฮะ แล้ว
แล้วกำหนดฉาย
ถ่ายเมื่อไหร่มีคร่าวๆที่ไหน
กำหนดฉายเอาไว้รอใกล้ๆค่อยประกาศอีกทีดีกว่าครับยังไม่กล้าบอกไปเดี๋ยวแฟนๆจะไปตีตั๋วรอนานครับเดี๋ยวเงินจะจม
คิดว่าโปรเจกต์นี้ใช้เวลากี่เดือนในการ
เราถ่ายกัน 3 เดือนครับด้วยคิวของนักแสดงเราแล้วความพิถีพิถันของทาง Be On Cloud ด้วยครับ
อ่ะแล้วบวงสรวงใหญ่สถานที่วันไหนครับ
เดี๋ยวต้องรอทาง Be On Cloud ประกาศนะครับ ครับ
ขอบคุณคร
ยังไง
ครับ
ับเอาเดี๋ยว
ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็รบกวนนะครับขอเสียงปรบมือกับนักแสดงของทุกท่านด้วยนะครับพี่สตาร์บัคนะครับพี่ต้าพี่ยัดนะครับ
ให้เกียรติ
ป๋อมแปมและแน่นอนนะครับพี่เจและคุณวีวิโอเลตนะครับขอบคุณมากครับ
ตบมือพี่พิงด้วยนะคะ
ให้น้องอินเสิร์ตนะครับ
อินเสิร์ตนิดนึง